สวัสดีครับวันนี้ก็สละ มาดูช่อง ของขวัญของคนไกลบ้านนะครับตอนนี้มาดู รถตักเช่นเคยนะครับก็ รถแรงอันนี้เป็นรถเก่านะครับ ก็รถเป็นรถลิวกงนะครับ ตอนนี้มาดูด้วยกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังตักดินนะครับ เนี่ย ตักดินมาทอกไว้ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาสองคันเองนะครับรถลิวกงนะครับ เบอร์หก กับเบอร์สองนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ รถโคตรแรงนะครับเราอาจจะฟรีบ้างเนี่ยครับ เนี่ยกลับมาแล้วครับ เนี่ย มาดูนะครับคนขับนี้ก็ซื้อจอยนะครับ จอยไม่จอยนะครับตัวตึงขององค์การนะครับ เนี่ย เนี่ยดูคนขับ เนี่ย แรงมากแล้วตอนนี้นะครับนี่ นี่นี่นี่ แอคท่าหน่อยสิ นี่ โซเฟอร์ร้อยนะครับตอนนี้นี่ มาดูอีกคันนะครับ รถลิวกงเช่นเคยนะครับ แต่รุ่นนี้เก่ามาก ใส่นานหลายปีนะครับ นะครับ รถโคตรแรงโคตรดันนะครับไม่แจ้งใครๆนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับก็ คลิปนี้ มาดูรถตักแรงมากครับ ลิวกง นะครับ แม่จอย มาด้วยกันคันนี้ก็มาด้วยกันนะครับมาดูตอนตักด้วยกันเป็นไงบ้าง พอไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ว้าวว้าว หนึ่งในองค์การนะครับ มาครับทุกคนครับมาครับ โอ้โห รถโคตรแรงนะครับ รอโคตรฟรีมากเลยดูนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก จบเพียงคลิปเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ